สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วของ zio GAMER ก็กลับมาดูอีกครั้งของ มาสค์ไรเดอร์เชเบอร์ ก็ Caliber ได้รอบก็คือ jaaku Dragon แต่ว่าเบรสกับแอสพาร่าถ้ารู้ว่าตกอาการตกใจก็เจอกับร่าง jaaku Dragon แต่ไปดูกันต่อได้นะผม ถ้ารู้ว่ามันเป็นร่างอะไรก็มันมีควบคุมด้วยนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนของคอสแมนมาจากเรื่องมาเดอร์บิลนะครับผม อ่ะ ไปดูกันต่อได้เลยครับผม ถอยไปก่อน ฉันจะพิสูจน์ให้ดูพลังนี้มันเป็นพลังของ jaaku Dragon โจมออกมา ฮะ นั่นมัน ฮะ นั่นมัน jaaku Dragon แสดงไม่ว่าถ้าสู้ไปอ่ะ เดทาโร่ก็โดนเล่นนานเหมือนเมื่อกี้จริงๆนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผม ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ